บทที่สิบเอวามีตังเอกังสมัยยังปควาสเกสุวิหารติกะเปีระวัตถุสิงหมหาวิเนมาตาปิคุสังเคนัสติงปัจจมติหิปิคูสเตหิสเปหีวะอรันติหิทัดสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนาสนิปปติตาหงติปะกวาตังตัสานญาปิสุงสกจะอตาโคจะตุนนางสุดธวาสกายนังเทวานังเอตตะหสศิอิยังโขภควาสเกสุวิหารติกะเประวัตถุสิงหมหาวิเนมาตาภิกขุสังเคนัสติงปัจจมติหิปิคูสเตหิสเปหีวะอรันติหิทัดสหุเจ เทวตาเยปุยนัสเนปติตาหุติภควันตังทศนยาทิโุสังกัจจยานุนามยามปียนัภควาเตนุปสังกเมยามอุปสังกมิตวาภควาโตสันติเกปฏิกาคาถาปเสนยมาติอัตขโหตาเทวตาเสยยทาปินามะพลวาปปิโสชมิตังวาพังปสาเรยปสาริตังวาพังสมิเยะเอวะเมวสุถวาสสุติเวสุอัตราหิตาภควาโตปุรโตปตุระังสุอัตขโหตาเทวตาภควาตังอภิวาติตาวาเอกัมตังตัชสุเอกัมตังทิตาโคเอกาเทวตาภควาโตสันติเกอิมาถังฟาสิ มหาสมยุรณปวนาสิมิงเทวกายาสมาคตาอัตมัยอิมังธรรมะสมัญญาทกิตายะปาราชิตสังคติอตาโคปาราเทวตาปะขวัตโตสันติกิอิมังทังภาชิตระรักพิกระบสมาตาหังสุตจิตตังอจโนจุโกุจิกามังสูตสาระธิวานิตานิขิตว่าอินตรียานีนักขันติปติอตาโคปาราเทวตาปะขวัตโตสันติกิอิมังทังภาชิตสิทวากีลังสิตตวะปลีคังอินทากีลังโอหัตมะเมชาเตจรันติสุตรทาวิมาราจขุมาตาสุสันตาสุตุนาคาติ อตาโคปราเทวตาพระขาวโตสันติกิอิมาถังภาสิเยกิติพุทธังสนังคตาเสนาเตฆเมิสันติอปยาภูมิงปหายะมนุสสาธิหังเทวกายังปริปุเรนสันติติอตาโคพระขาวพิขุวมเตสิเยภูยานภิกขเวทัสสสุโลกธาตูสุเทวตาสนิปติตาหนติตถาคตังทศนิยักษ์พิพุสังฆะเยปิเตภคกเวอเหตุสุงอติตามมัทนานัลฐันโตสมาสัมปทาเตสปีพคะขาวตานังเอเตปรมะเยวะเทวตาสนิปติ ตาอเหสุงเสยยะธาปีมหังเอตระหิเยปิเตปิคเวพุทิสันติอนาตมัทนานังรันโตสมาสพุตตาเตสปิปะขวันตานังเอตปรมยเยวะเทวตาสนิปติตาพุทชสันติเสยยะธาปีมหังเอตระหิอจิคิดสามิพิคเวเทวกายานันมะนิกิตยิสามิพิคเวเทวกายานันมะนิเทศสามิพิคเวเทวกายานันมะนิตังสุนตตาสตุกังมนาสติกโรธาภาสิสามีติเอวามพันเตติโคติภิคูปะควาปัจจสุปะควาเอตัสโโจร ิโลกามนุษย์กับสามียถาภูมิาทิตย์สิตาเยสิตาคิริห้พลังปัญญาตาสมหิตาปุทุสิหะวาลินาโลมหังสาวพิสาพุโนโอทาตมนาสาสุทธาวิปัสสันนมะลาวินาพินโูปัตะวัสเตยตวาวันีกเปรลบัติเตตัวมัติสาสาวเกสารินละเตเทวกยาพิงกตาเตวิชานาถะปิกขะบเตจัตตบปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสสัญนางเตสัมปตนหุยานังอมนุษยานัทสังอภิเกสตัมมัตเตขงสหัสังอัฏฐสตดิงสตังเอกีสหัสสังอมนุษยานัท มัตทสูงอเปเกียนันตมัตตคุงทิชาสภักดิ์หงษ์ตัดสัพพังอภินญยะว่าวิคิตวานัจคุมาตโตมันติยิสตาสาวเกสารเนลติเทวะกยาพิงต์ตาตีชานสพิกุโบนีโบหังกิติสามิคิราหิ อนุบุปผสโสสตตาสานตาเวชคาภูมากะปิลและวัฏฏายที่มันโตสติมันโทวนาบันโตยชสินโนมัทบันนาพิคมุงพิณังสีมติงพิังจะสหัสสาหิมวตาเิขานณตะวันโนที่มันโตสติมันโทวนาบันโตยชสินโนมัทบันนาพิคมุงพิณังสีมติงพิังสานตาคิลาติสานสาจจขานณตะวันโนที่มันโตสติมันโทวนาบันโตยชสินโนมัทบันนาพิคมุงพิณังสีมติงพิัง อิเจเตโศสรสาสสายขานะนเตวันโนทิมันโตสติมันโทวนาวันโตยะสีโนมัทมานาพิมุมพุกนางสิมิติมานางเวสามิตาประจตายะขาน้านาเตวันโนทิมันโตสติมันโทวนาวันโตยาสีโนมัทมานาพิคมุมพุกนางสิมิติงมานังพินโยนางาสตร์ศาสตร์สายาขานานาเตวันโนทิมันโตชิติมันโทวันาวันโตยาสีโนมัทมานาติคมุมพุนางทิปิติมมานังพินโยนางศาสตร์ศาสติ์สายยาขาหนนามาเตปันายท่มันโตสติมันโทวนาวันโตยาสีโนมัทมานาพิคมุมพุกนางสิมิติมานา ตะกินนัตตะดทีสังราชาวิรูปโขปัสสาติคุมพนังติปติมาราชายาสัิโสปุติปิตาสาภาโวอินทะนามามัพลายทิมันโตสติมันโทวนะมันโตยสาสิโนมัทมนาริกรมุนพนังสีมิติงมนังปัะชิมัตจเตัทีสังราชากวิรูปโขปัสสาตินาคังติปติมาราชายาสัิโสปุติปิตาสาภาโวอินทะนามามัพลายทิมันโตสติมันโทวนะมันโตยสาสิโนมัทมนาริกรมุนพนังสีมิติงมนังอุตรัตตะดทีสังราชากวิโรตปัสสาติยาคังติปติมาราชายาสัิโสปุติปิตาสาโว อินทนามามาพลายทิ่มโตสติมโทวนะวันโตยะสัสีโนมาทมนาพิกมุงพิกกนาสติมติงมนังปุริมัตที่สังตะตาระโขทักินีณวรูกกปชีเวณวิรูปโขโกเวโรตะาังจตาโรเตมาราชาสมนตาจตุรทิศาทันทัลมนาทัูวนีกะิลวัตเบเตสังมายาเวนุธาอาคูวัตอาคูวันิกาสตามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสาจันทนาโมกามสตโตจะกินุมันทุนิมันทุจะปนาโถโอว อาคูปจัตสิโคเจวะติมพหลูสิริอวัฏฐาเอเตจันเยจราชนโะคันธภาสาราจุิโมทะมนาพิคมงค์มพระนังสิมิติมณังท้าคูนาสภานาคาเวสาลาสหัตตะจิกาลัมพลตะเสระอาคูปยาคาสาราจุภิยามุนาทัตตะรัาจะอาคูนาคายาสิโนเอราวันโนมขานาโคโสภคสิมิติมณังเยนาคาราเชสหัตสารันตะทิพาทิชาปิกิวิสุติจจคูวิหายาสาเตวนาชปตตราจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิ สุปนตโตเขียนมาเกะศิโพโตสานะหิปเจหิอุปายัญตานาคาสุปนาาานาสรนังมังคุงสุภตังชิตาวาชิระหัตเทนะสามุตังอสลายตาพาตโตวสวาสเติอิทิมันโตเะสัจจโนกัลลักัญชามหาพิสมะสุดาขัะวิกตา,าเวปติติสุจิติแต่ปาราทุมนนจิสะสตาจ่าพลิปุตระนางเพเวโรจนะมังกาสันในอิตาวาปลิงเสนางราหุปุทธกาคหมูสมัยโยธนิปัสเตพิคนัสิมติมานังอาโปจเทวาปัธวีจะเตโชวายโยทัคคหมงวรนาวรนาเทวา สูโมจะยะสาสะเมตตากรุณาการิกาอาคูเทวายะศสินุทัสิเตทัสศากยาสเีนะนาเตวะนิโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยะศสินุมัทธมนาภิกขมุงพุทธัทิมตึงมังเวทเทตะเทวาสหนลีจะอาสมาจะทุเบยมานจะทัศสุบริสาเทวาจันทัศมาคูบริกิตาสุริยะสูบริสาเทวาสุริยะมัคูบริคิตานักขัตตานิปริขตวาอาคูมัทธวาลกาวะสูนังวสุโศเตโศสูบคับปรินโททัสิเตทัสศากยาสเีนะนาเตวะนิโนอิทิมันโตสติมันโทวันละวันโตยมนาสิกมุงนาทิมินตัง อาถาคูสาภูเทวาชลมักขีเสขลาฤะอริตกาจะโอชาจะอุปมาบุบหคสิโนวรุณาสัทธมาจักจุตตาจะเนทิกาสุริยะรุจดาอาคูอาคูวสบณีสิโนทัศเสตทัศกาญยาสเพนะนาติวันโนอิทิมันโตจิติมโทวันะวันโตยัสสิโนมาธาบรนาภิกรมุนมุนังสีมิติมัง ສະມານາະມະຫາສະມານາະະມະນຸດສາະມະນຸດສຸຕິມາກິຖາະປະທູສິກາອະຄູອະຄູມະນຸປະທູສິກາທະວະອະທາຄູວະຣິໂຍເທວາເຍຈະລຸເທວາຊະນຸປະຄາະມະຫາປະຄາະອະຄູເທວາຍະສັດຊິໂນຕະສິເຕຕະສຖາກະຍາສະເພນະນະເທວານິໂນທີ່ມັນໂຕສຕິມັນໂທະວະນະວັນໂຕຍະສັດຊິໂນມະທັມມະນາອະພິກະມຸມພະນາສິມິມັນນັງ สุขากรุมหาอนุนาอาคูเวคณนาสัสสโอทาตกะหาปามโมคะอาคูเทวาวิจขนาสัมตตาหารักชามิสุกาจายัสสิโนท่านียังขับจุณโนโยติสาผิวสติทัศเสตีทัศฐากกยาสเปนะนะตตวันโนที่มันโตชติมันโทวนะวันโตยัตสิโนมัทมนาภิกขมุลพนาสิมิติมนังเคมิยาทุสตายามากันตะกาจายัสิโนลำพิกเลามาเสถาชตินะมาจารสวรนิพมานัตโตตวโนอาคูปัตถาคูบรินิเมตตาทัศเสตีทัศฐากกยาสเปนะนะเตวันโน อิทธิมันโตสติมันโทวันะวันโตยะทัโนมัทมาในพิกะมุมพิกะนางสีมิติมันางสติเตเทวะนิกายาสเพนะนัตติวานิโนนามันาเยนะอาคัตถุงเยจันเยสัตติสาสหาวุฑฐาชาติมักีลังโอคตินนามาณสวังทักคีโมคะตังนาคังจันทวะอาชิตายตังสุพรมาปรมัตโตจ่าอิปุตตาอิทธิมันโตสารสันนังกุมาโลติโสจ่าโสปะคะสิมิติมันนงสถานสุพรมาโลกนังมหาพรมาพิติติอุปปโนสติมันโตพิสมากโยยะสัชิโสท่าเสถาอิสราคูอ ปัจเจกวัศวรตินุเตสัจจะมสิสโตอา,าหาริโตปรวาริโตเตจ,จะสเปย์พิงเตสินเติเวสพมกีมาราเซนาภิกคมิปัญสากนรสามธิยังเอถาคกนธา,าพันธถาราเคนะพันธมัทเธโวสมันตาปรวาริตมาโบมิจิตโกโจนังยิติตตะมหา,าสเชโนกนหาเซนังเปสยิป,ปานินาตะรามหัสจสารังกตวาเถระวังยะถาปวุสโกเมโขท,ทะนะยันโ,โตสิวิชโกตถาโสดปฏิวัติปฏจวัตาวติสังกโทสยังวสเสตจัสพัง อภินยายะวะปิกิตวานาจักรุมาตโตมัติชิตาสาวกเกสาราเนตีมาดาเสนาพิงกตาเตวิชนะถายพิโกเตจะตาปะมะกระลุงสตวะพุทธศาสตศาสนาวีตะไรคหิปะกมุนีสังลุปิปิอิสุนงสเพวิชิตาสังขมาพยาตีตายะสัชโนโมตติสสัพูตหิสาวกาเตชเนสตาติโมทิสเบดอาศิวนาจะปพระนังปฏิทานจัปเสวนาปูชาจะปูชนียังเอตามังคลรมุตังมังปฏิรูปเทสวาโสจะปปูเพจกิกันยุตาเอตามัง Atta samma pati ni ca' ia tamang kalamut tamang, ah musa ca' si patca' jaya yoo ca' suki kito supasi tajaja waca' ia tamang kalamut tamang mata pi itu, upa tanang putta tara sasa kahu, ana akula cika manta' ia tamang kalamut tamang, tana ca' tamat cari yaca', ya teka' ana ca' sasa kahu, ana wacani ka tamang kalamut tamang, ada tiba papa capa na caca tamu, apa ma toca tamisu ia tamang kalamut tamang, kada boca ni wato ca' santuti teka renta, kalina tamat sama nang ia tamang. ขันตีจะโสวจัตสตาสมมานัณะจัตสันนังกาเลนะธรรมะอสากัจจะเอตมังคลมุตตมังตะโปจะพเมจริยจะอัจยจะอริยสัจจานัตสันนังนิพพานัสติกริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธาโลกฐมิหิกิตังยัสานะกัมปติอโศกังวรชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวาสพัทะปรมาชิตาสัพตะโสทิงคัจจันติตันเตสังมังคลมุตตมังติมังคลมุตตมันติบทที่สิบสอง ยังกิติวิตังอิทวางหูรังวาสเคสุวายังรัตนังปานิตังนะโนสมังอธิตถาคตินะอิทัมปีพุทธะรัตนังปานิตังเอเตนะสัะเจนะสุปฏิหุนตุขยังวิระคังอมตังปานิตังยะทัคชาติกิยมุนิสมะเหตุนาตีนะธรรมีนะสมาธิกิติอิทัมปีธรรมีรัตนังปานิตังเอเตนะสัะเจนะสุพติหนตุ อมพุทธาเศธโธปาริวันใยีสุติงสมาธิมานันตาริกัญญามาหูสมาธินาเตนะสมโมนะวิจติอิทปิทเมรตนังปณิตังเอเตนะสเตนะสุพุถิงหอนตูเกบุคละอัฏฐาสตังปัสสทธาจตาริเอตานิยุคานิหอนติเตทกคิเนย่สุขตาสาสาวกาสเอเตสุทินานิมาภลานิอิทัปีสังเคตระนังปณิตังเอเตนะสเตนะสุพุถิหอนตูยีสุปยุตตามรสสาธรรมเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนามหิเตปฏิปตาอมตังมิทหานุรัฐามุตา นี่พุทธิติงพุทธิชาบราอิทธิธมปีิสังเครตนณปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหนตูคีนางปุรนังนวังนัติสัมภวังวิรัตตจิตายะติเกวุสิมิเตคีนาพิชาอวิรุษหิงชนทานาพันติธีรายะฐายจัมตีโปอิทธิธมปีิสังเครตนณปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหนตู บทที่13อัตตาหเบชิตังสยโยยาจะยังอิตราปชาอัตตาทันตัสสาโพตสันนิตังสัญญาตจาริโนเนวะติบุนะคันตโุนะมาโรสัพรมูนาชิตังอปะชิตังกายระตตาารูปัสสะจันตุโนบทที่สีภาสีภาสีตามิตรังตีนะปะกวัตตาชนะตาปัตตาอัตตาสัมมาสัมพุเทนะเอธาตุมิหิมาอนุสเวนะมาปรมะปรายมาอิติกิรายมาปัตตากาสัมปทานีนะมาตะกะหิตุมานยักหะเหนะมาอากาปะ อาการ,ประปวิบาริวิตตเกนะมาทิถินิชานักขันติยามาพะรพระรูปตายามาสมโนโนครุ ยะถาตุเมหิอัตนาวัชานะชาเนยยะถาอิเมธมะอกุศลาอิเมธมะสาวัจฉาอิเมธมะวินยูขหาริตาอิเมธมาสมัตตาสมะทินาหิตายะทุขายะสังวัติอัตตตุมีหิปัชเหยยะถายะถาตุมหิอัตนาวชะชเนยยะถาอิเมธมาอากุศลาอิเมธมะนาวัชฉาอิเมธมะวินยูปัสสทาอิเมธมาสมัตตาสมะทินาหิตายะทุขายะสังวัตติอัตตตุมีหิอุปสมปัะชะวิหะเดยยะถาติบทที่สิบหอุปนิยติชีวิตธรรมประมายุงชรูนี้ ชะรูปนีตัสสานาสันติปตนาเอตังพังมรณีเปโคลมโนปุญญานิกกยิราทะสุขาวะหานิอุปปณีอุปนิยติชีวิตมัปปมายังชะรูปนีตัสสานาสันติปตนาเอตังพังมรณีเปโคลมโนโลกามิสังปชะเฮสันติปิโคโยทะไกยนะสังแยมวาจายะอุทัตติจะสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหนตียังชีวะมโนปการรติปุญญธรรมโมหเวรคติธรรมมาจาริงธรรมโมสุจิโนสุขมา วหาติ Til A เอสาในสังโสดเมสุจินีททุตติงคชันติธรรมจารีสเพสังขารนิจติยถายาปนัสติอ ah ัถนิพนติทุขคเสามโควิสุทิยาสเพสสังขารทุขาติยะถาปัญญายาปสติอัถน ah. so ิพนติทุเคเอสามะโควิสุตติยาบทที่สิบหก อัปนักกัฐานะเมกีทุติยังอังหุตากีกาเอตัธัญญายะเมธาวีตังคเนยยะอปนักกลงพังหงเวสรนังยันติปภะตาณิวานิจจะอารามารุขขจีเดานิมนุสสาพยัตตัชิตาเนตังโขสรนังเมฆังเนตังสรณังมุตตะมังเนตังสรณังมัคมะสะพัทุกขาปมุตตะติยจจะพุทธจจะธรรมจจะสังฆจจะสรณังคตูจตะตริอริยสัจจานิสัมมปัญญาปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขะอาจะติเกมันตังอริยสัจ อันทักกีกรารทุกขูประสามมิขาดเมนังเอตังขงงู่เสนังเมขังเอตังเสนังมุตตมังเอตังเสะนมสะมคขมมะสัพพทุกขาปุมยติบทที่สิบเจ็ดอตีตังนาวะขเมยยะนปฏิกังเกอนะคะตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่มาไม่ถึงยะธา,าตีตามปะหินันตังอปัตตจะอนาคตังสิ่งได้ลบไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นนราสิ่งที่มาไม่ถึงก็เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงปัจจุ ปัญนนจะโยธรรมังตะตะตตะวิปัสติอสังหิรังอสังคุปันตังตวิทามะนุปุรุหยิยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงยไม่คอนเคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นควรจะเลิ่นทำให้ปุรโงงเฮิร์ตอธิวะกิจมาปะปังโกชด,ดามะนางสเวยเพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตตยในวันพรุ่งนายฮิโนสังครันเตนะอมหาเสน,น,นามัจนาเพราะว่าความผัดเพี้ยงกับมัจจุราชผู้มีเสน่ายยอไม่มีกันแลวทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตามันติตังตังเวพัดเทกรัตโตติส พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบคุคคลปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดการทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้มีราเตีหนึ่งเจริญด้วยประการรากษณนี้แลบทที่สิบแปดชราธรรมโมหิชราหังในโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พระยาทิธรรมโมหิพระยาทิฏในโตเรามีความ จบ ês, ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้เป็นไม่ได้มาระธิรรมโมหิมรณะในตัวเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายเป็นไม่ได้สเปหิมะปีหิมนาปีหินนาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพัดไพาจ้าของที่เรารักของที่เจริญใจเป็นทั้งปวงกามะสโกมีกามะทยาทูกามะยนีกกามะบรรทุกามะปฏิสิโนเรามีกรรมเป็นของตัวมีกรรมเป็นพื้ผลมีกรรมเป็นเดืนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นพึ่งอาศัยอย่างกามังกฤษสามีกัลยาณังวาบกังวาตสัตถายาทูปวิสามิ เราทำกรรมบันไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมหิอปัจาวิขิตพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทินบทที่สิก้าทุกขปัตตาจินิทุกขาพยาปัตตาจินิปขาพเาโสกปัตตาจินิโสภาของตุสเปปิปายโนเอตาวตาจามหิสัมปตังปุญญาสัมปตังสเปเทวานโมตูสัพพสัมปติสิทิยาทานังทัตทานตุสัธยาเสรอนังทัตุสัมปทาภาวนาพิรตาของตูครับจันตุเทวตาคาถาสเปพุทธาาาปปััตตติเกนยงพลังอระราปัตตราสุโบที่ ยาเทวตาสันติวิหารวาสณีถูเปคเรโพธิคาเรตหิงติหิงตารมธรรมทานีนภวันตูปูชิตาโสติงการโอนเตทะวิหาระมทะเลเทราจมัชานวกาจะพิกขโบสารามิกาธนาปฏิอุปสุกาคามาจัเทสานิคมาอิสราสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอัตถสัมภวาสังเสทชาตะอัตตบูปปาติกานิยานิกัางธรรมาวรังปฏิจเตสเพปิทุกตะการโอนตุสังขยังตาตุเจดังสตังธโมส สัตธมัทธาดัพุจจปุกพลาสังโฆโหตุสมะโควะอัตตายะจาริตายะจอัมเหระคตุสัตธโมสัพพีปิธรรมจาริโนวุตติงสัมปาปุเนยามะธรรมีอริยปเวสติบทที่ยี่สิบเอ็ดปุญญาปุญญาบสีธาสีธานิกตัสสะยานัตยานิกตานิมีเตสัจตะคิโนโหตุสาสัตตานันตาปะมาณกายเปิยาคุณะวันตาจ่ไม่หังมาตาปิทาธโยทิธาเมจ่ทิฏฐาวาอันเยมัชตะเวโนสัตตา ติดตันติโลกัสมิงตีภูมาจตยุนิกาปัจเจตคตุโวกราสังสันตาพระวพียาตังเยปฏิธานเมีอนโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชาดันติเทวาเตสังนิเวทยุงมยาธินานปุญญานังโมอนโมทนาหินนาสเพสตตาสตาหงตูอเวราสุขาชีวินโนเขมาปัจจัปปปุตุเตสาสาจิตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีสมบุนที่ข้าพเจ้าทําในแบบนี้เลย้มบุอื่นที่ข้าพเจ้าทําแล้วเพื่อจนเราได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดาลและบิดาข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม่ไม่ได้เห็นและสัตว์อื่นที่เป็นกลางแระมีเวียนกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกินในกระเมิดสีมีขั้นห้าเลยขั้นหนึ่งเลยขั้นสี่ต้องเที่ยวอยู่ในพบน้อยแลภพบใหญ่เลยขอสัตว์เราได้ทราบการให้สมบุนข้าพเจ้าแล้ว ขอราะสารเหล่านั้นจงอนุโมทานาเองเถิดก็สารเหล่าใดแม่สักการณ์ให้สมบ,บูรณ์ขอพระเจ้านี้ขอเทศน์ทั้งหลายจงแย่แกลี่ยสารเหล่านั้นเพราะเหตุเชื่ออโมทนาบุญทั้งหลายถืข้าพเจ้าให้แลียขอสารทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมเอเถิดแล่จงถึงทางเกษมเถิดขอความหวังอดีนี้ของสารเหล่านั้นจงเสมเอเถิดด้วยอนุภาพแห่งเถิดอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและในส่งแห่งการบูชาพะนัตนาตรัย ด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์นนพระสูตรพระบรมิษและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดแก่กขาา้าพเจ้าและครอบครัวขอให้พ้นทุกข์จากไปทั้งปวงขอให้ขาาห้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัวเทพเทวดาทาั้งหลายโปรดอนุโมทนาบุญในการสวดสาธยายบทมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุญาตให้แก่ข้าพเจ้าและคร,ะระะอบครัว และวัตถุมงคลพระกิ่งเพลีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระยาณสังวรวัดประวรนิเวศบานตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่3าสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนไปด้วยอันภัยเป็นพระปริศและคำมงคลในพรคาถาต่างๆขอจงสำเร็จสถิตทุบการเทิน